ถ่ายไปเรื่อยๆ เอามาแม่แม่สวัสดีก่อน หายัง ถ่ายยัง เออ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เกดจะพาทุกคนมาทำ เขาเรียกอะไรกล้วยปิ้งเหรอกล้วยปิ้งกล้วยย่างกล้วยอบเพราะว่า วันนี้มันมีกล้วยเยอะค่ะกล้วยกำลังแบบกำลังน่ากินเลยเดี๋ยวไปทำกล้วยปิ้งกันนะคะทุกคนไม่มีเตาถ่านแต่เราก็เอาอบเอาค่ะมาดูวิธีการทำเลยจ้าทุกคนจ้า อันนี้เป็นกล้วยชาวบ้านที่เราเห็นเขาขายอยู่ข้างทาง ยายแก่ๆกับตานั่ง แกก็เอาผลผลิตของแกมานั่งขายเนาะแต่แกไม่ได้มาขายประจำนะคะทุกคนแกเดินแกขับขี่รถผ่านไปแล้วก็ไปเจอแต่ไปซื้อข้าวพอดีก็เห็นตากับยายนั่งอยู่ ก็สงสารค่ะก็เลย ก็เลยเอาไปซื้อช่วยมันไม่มีหลายหวีนะคะทุกคนมันมีอยู่ประมาณสองเครือ แต่ว่าถ้าเอามาเยอะมันก็กินไม่หมดเนาะแล้วก็มีคนมามาช่วยยายซื้ออยู่ค่ะเก๋ก็แวะซื้อด้วย ก็ได้มาสองหวีค่ะ หวีละยี่สิบห้าบาท หวีใหญ่อยู่นะคะพี่น้องจ๋าน่ะ ช่วยบ้านๆเนาะช่วยกัน เดี๋ยวก็ไม่มีเมนูอะไรทำก็เอามาทำกล้วย ปิ้ง กล้วยปิ้งที่ไม่มีเตาถ่านแต่เราจะใช้วิธีการเอาไปอบเอา อบไอร้อนเนาะ เดี๋ยวก็มีน้ำจิ้มสุดเด็ดนะคะทุกคนแบบทำง่ายกินง่ายอร่อยด้วย เอาที่แบบเราสะดวกสบายใจค่ะทุกคนจ๋ามันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ในชีวิตของแต่ละคนหรอก ขอแต่ว่าออกมาแล้วเราสามารถกินได้ ลองทำเอาไปปิ้งก่อนสักลูกหนึ่งเนาะเออสัก
เครือหนึ่ง
เขาเรียกอะไรหวีเออสักหวีหนึ่งแล้วทุกคน
ที่เออ
เดี๋ยวอันนี้ก็ค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรกินเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราก็เอาเข้าเตา อบไอร้อนนะคะทุกคนค่ะตอนนี้บรรยากาศข้างนอกฝนตกแรงมาก จะก่อไฟก็ไม่ได้แต่อยากกิน กล้วยปิ้งเราก็ต้องดัดแปลงวิธีแบบนี้เลยจ้าทุกคนเดี๋ยวมารอกินด้วยกันนะจ๊ะ ไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของเขาเรียกอะไรน้ำจิ้ม น้ำจิ้มกล้วยปิ้งนะคะทุกคนจ้ะเราก็จะดัดแปลง แบบว่ามีอะไรเราก็จะใส่แบบเราอยากกินอะไรเราก็ใส่อันนั้น นี่ อันนี้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวแท้ เราก็จะใส่เนยเทียม เขาเรียกอะไร
มากะลี
เนยใช่ไหม
มากะลี
อืม แล้วแม่ แล้วก็จะใส่ครีมเทียม ลงไปด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า บ่อ้วนให้มันรู้ไป ลองไม่ลองไม่รู้ เกลือ โอ้เค็มบ่ เออแหละยังแซ่บ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มความหนืดนะคะ ช้อนเดียวพอเนาะ เออ หอมกลมกล่อม ธรรมดาเราจะใส่นะไอ้กะทิไม่มีกะทิออกไปไม่ได้ฝนตกแรงมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราก็ทำแบบนี้แหละ น้ำตาลอันนี้ก็อร่อยแล้ว หอมมัน เดี๋ยวก็จะเอาน้ำใส่ แล้วก็ไปตั้งไฟนะคะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ทำให้เป็นคาราเมลนะคะ เหนียวเหนียวหนืดหนืดค่ะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ชมจ๋า มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน ทำกินง่ายๆ สไตล์บ้านเรา กล้วยปิ้งจะกล้วยปิ้ง เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องจ๋า เออ อยากกินอะไรก็ทำกินเจ้าค่ะ โอ้ยกล้วยปิ้งบ่ต้องทุบค่ะพี่น้องยำแบบนี้เลยแซ่บๆ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกัน ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะ กล้วยปิ้งแบบง่ายๆ เอาแบบสะดวกสบาย เอาที่เราแบบว่าพอใจทำแล้วก็อยากกิน ไม่ต้องไปยุ่งยากกับชีวิตมากมายค่ะทุกคนค่ะแซ่บได้คือกันค่ะ กินแซ่บหัวมวน ยิ้มสดใสหัวใจเบิกบานทุกๆวันนะเจ้าค่ะ พี่น้องจ๋า ไปแล้วค่ะ เก๋จะกิน ใครอยากมากินน้ำเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องจ๋า น้ำจิ้ม รสเด็ด อืม กล้วยปิ้งยายเก๋ แซ่บๆ แค่นี้ก็ได้อีกหนึ่งเมนูที่แสนอร่อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใครอยากกินก็มาทานด้วยกันนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ง่ายๆ สไตล์บ้านเรามีอะไรเราก็ใส่ลงไปก็หอมกลุ่นละมุนเหมือนกันก็อร่อยได้ค่ะ กล้วยปิ้ง แบบเร่งด่วน กล้วยปิ้งฉบับเร่งด่วน เนี่ย แซ่บ โอ้ยเยิ้มๆเลยค่ะ ร้อนด้วยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคนค่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เก๋น้ำได้ด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะสิได้เฮ็ดเมนูเอ่อ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้มาแลกเปลี่ยน เดี๋ยวมากินน้ำกันเดี๋ยวพอได้คืนพอว่า มีเมนูนี่มีกล้วยนี่มีวัตถุดิบอันนี้เขาเทียนอย่างกินได้แน่นอน เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า นึกอยากกินกินโลด ตายแล้วไม่ได้กินค่ะพี่น้อง ไปละค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะสุขกายสบายใจเด้อพี่น้องจ๋า มันหอมเนาะ โอ้ยแซ่บแห้ง น้ำจิ้มสูตรนี้อร่อยมาก สูตรซัมปะปีซัมปะปุ้ย สูตร <laughs> สูตรมีอย่างกระจับใส่ อืม แซ่บเสียหัวเขา ไปกินค่ะพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย อืม อืม